สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I love my handmade นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาถัก บราวน์ และโคนี่ ไซส์ขนาดพวงกุญแจกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีไหมพรมขนาดสี่พลาย สีน้ำตาล สำหรับคลิปนี้จะใช้เบอร์ ศูนย์แปดห้า นะคะ แล้วก็สีขาว ด้ายปักเบอร์ ยี่สิบ เข็มถักเบอร์ สามทับศูนย์ กรรไกร กาว เข็มเย็บประกอบชิ้นส่วนค่ะ เรามาเริ่มกันในส่วนของหัวกันก่อนนะคะ โดยเราจะขึ้นต้นงานแบบก้นหอยหรือว่าเมจิกริงนะคะ โดยในแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะถัก X ทั้งหมด หก ครั้งค่ะจบแถวที่หนึ่งนะคะ ก็จะปิดงานด้วย C ค่ะ และก่อนขึ้นแถวต่อไปเราจะถักโซ่ก่อนหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปแถวที่สองเราจะถัก V ทั้งหมดหกหลักค่ะ V ก็คือการถัก X สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ โดยเราจะลงแทงลงในหลักที่เราถัก C ไปเมื่อกี้นะคะจบแถวที่สองจะได้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ จากนั้นปิดงานด้วย C เหมือนเดิมค่ะ และก่อนขึ้นแถวต่อไปถักโซ่หนึ่งครั้ง แถวที่สามเราจะถัก X V นะคะ ทั้งหมด หก ครั้ง X V นะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้ง ถักจนครบแล้วก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด หลักค่ะ จบแถวที่สามนะคะ ปิดงานด้วย C ตามด้วยโซ่หนึ่งครั้ง แถวที่สี่เราจะถัก สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมด หก ครั้ง หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ วี ทำแบบนี้นะคะ อีกห้าครั้งค่ะ ถักไปจนรอบนะคะ จนครบแล้วเราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ จบแถวที่สี่นะคะ ปิดงานด้วย C และตามด้วยโซ่หนึ่งเหมือนเดิม ต่อไปแถวที่ห้านะคะ เราจะถัก สาม เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ วี ทำแบบนี้อีกห้าครั้งค่ะ พอถักไปจนจบแถวนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักค่ะ จบแถวที่ห้านะคะ ถัก C และตามด้วยโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่หกเราจะถัก สี่ เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ สอง สาม สี่ วี ทำแบบนี้อีกห้าครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบหก หลักค่ะ จบแถวที่หกนะคะ ถัก C และตามด้วยโซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแถวที่เจ็ดเราจะถัก ห้า เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า V ทำแบบนี้อีก ห้า ครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง หลักค่ะ จบแถวที่เจ็ดนะคะ ปิดงานด้วย C และถักโซ่หนึ่งครั้ง ต่อไปแถวที่แปด เราจะถัก หก เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ สาม สี่ ห้า หก V ทำแบบนี้อีก ห้า ครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบแปด หลักค่ะ จบแถวที่แปดนะคะ ปิดงานด้วย C และตามด้วยโซ่หนึ่ง ต่อไปตั้งแต่แถวที่เก้าถึงแถวที่สิบห้านะคะ เราจะถัก X ทุกหลักค่ะ จบแถวที่สิบห้านะคะ ปิดด้วย C และโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สิบหก เราจะถัก หก เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดหกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ A ทำแบบนี้อีกห้าครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง หลักค่ะ จบแถวที่สิบหกนะคะ ปิดงานด้วย C และโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สิบเจ็ด เราจะถัก ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดหกครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า และ A ทำแบบนี้อีกห้าครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบหก หลักค่ะ จบแถวที่สิบเจ็ดนะคะ ปิดงานด้วย C และโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สิบแปด เราจะถัก สี่ เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดหกครั้งค่ะ สอง สาม สี่ A ทำแบบนี้อีกห้าครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักค่ะ จบแถวที่สิบแปดนะคะ ถัก C และโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สิบเก้า เราจะถัก สาม เอ็กซ์ เอ ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม และ A ทำแบบนี้อีก ห้า ครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลัก จบแถวที่สิบเก้านะคะ ปิดงานด้วย C จากนั้นเราจะทยอยยัดใหม่ ยัดใยนะคะ ยัดใยไปบางส่วนแล้วค่อยกลับมาถักอีกหนึ่งแถว หรือถ้าใครจะถักให้เสร็จหมดทุกแถวแล้วค่อยยัดใยก็ได้นะคะ ก่อนขึ้นแถวที่ยี่สิบแถวสุดท้ายนะคะ ก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็แถวที่ยี่สิบเราจะถัก สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ ทั้งหมด หก ครั้งค่ะ ทำแบบนี้อีก ห้า ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด หลักค่ะ จบแถวที่ยี่สิบนะคะ ก็ปิดงานด้วย C จากนั้นก็ยัดใยเพิ่มให้เต็ม เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของหัว ต่อไปเราจะมาถักขากันค่ะ ขึ้นต้นงานแบบก้นหอยเหมือนเดิมนะคะ โดยในแถวที่หนึ่ง ถัก X ทั้งหมด หก ครั้ง ลงในห่วง จบแถวที่หนึ่งนะคะ เราก็ไม่ต้องถัก C และโซ่หนึ่งนะคะ เราสามารถถักวนต่อไปได้เลยในแถวที่สอง โดยแถวที่สอง เราจะถัก V ทั้งหมดหกครั้งค่ะ จบแถวที่สองนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสิบสองหลัก จากนั้นแถวที่สามถึงแถวที่แปดนะคะ เราก็จะถัก X ทุกหลักค่ะ ถักขาข้างหนึ่งเสร็จนะคะ ก็ตัดไหม ส่วนขาอีกข้างหนึ่ง ถักมาจบแถวสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องตัดไหม เราก็จะมาถักต่อกันเลยนะคะ โดยจะขึ้นในส่วนของ ลำตัว จะเริ่ม ด้วยการถัก C ในหลักแรกนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง และจะนับเป็นแถวที่เก้านะคะ ต่อจากขา จะถัก สาม เอ็กซ์ วี ทั้งหมด หก ครั้ง โดยหลักแรกจะลงหลักเดียวกันกับที่เราถัก C นะคะ นี่ V นะคะ ก็ทำแบบนี้อีก ห้า ครั้ง ก็จะครบรอบพอดี แล้วก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักค่ะ จบแถวที่เก้านะคะ ปิดแถวด้วย C ตามด้วยโซ่หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นตั้งแต่แถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดนะคะ เราจะถัก X ทุกหลักค่ะ พอถักมาถึงแถวที่สิบแปดนะคะ ก็ปิดงานด้วย C และตามด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้นแถวที่สิบเก้าเราจะถัก สาม เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดหกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม และ A ทำแบบนี้ทั้งหมด หกครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะจบแถวที่สิบเก้า ถัก C และโซ่หนึ่ง จากนั้นแถวที่ยี่สิบ เราจะถัก X ทุกหลักค่ะจบแถวที่ยี่สิบนะคะ ถัก C และโซ่หนึ่ง ต่อไปแถวที่ยี่สิบเอ็ด แถวสุดท้ายนะคะ เราจะถัก สอง เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดหกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง และ A ทำแบบนี้อีกห้าครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด หลักค่ะจบแถวสุดท้าย ปิดแถวด้วย C ค่ะ และยัดใยให้เต็ม ระหว่างขามันจะมีช่องตรงนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ปลายไหม ในการเย็บปิดช่องตรงนี้นะคะ และสำหรับส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ติดตามชมได้ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะคะ